มื่นตา
นี่เป็นทางด่วนสาย ซ้ายมือจะลงศรีสมานศรีสมานถนนสาย 306แล้วเข้าปากเกร็ด เราจะวิ่งตรง ไปเรื่อยๆเลย ไปต่อ ไปไหนนะ
ธรรมศาสตร์ขอ
ถึงบางปะอินเหรอธรรมศาสตร์บางปะอินอันนี้ โอ้ยังอีกไกลยังอีกไกล นี่เพิ่งจะถึงทางลงศรีสมานเอง ยังไม่ถึงรังสิตเลยยังไม่ถึงทางลงรังสิต ต้องไปอีกไกลจะถึงทางลงรังสิต
โคกหนองนาโอ้
ฮะ
ขึ้น ป้ายโคกหนองนามีพ่อกับลูก
รูปแบบของการ ดำเนินชีวิตของคนอีสานอีกแล้ว
นี่ไงนี่ ปลาใหญ่นะเห็นแล้ว
เดี๋ยว
เจ๊
แต่สัญลักษณ์ที่สำคัญอย่างหนึ่งข้างทางด้านขวามือจะสังเกตเห็น พระใหญ่
บ้านนะ
พระใหญ่
สายบัว
สัญลักษณ์ ช่วงนี้จะเป็นช่วงขึ้นเขานะ ต้องระวังรถ10 ล้อ10 ล้อจะคลานขึ้น เพราะฉะนั้นคนเรา ที่ขับรถต้องหลบ10 ล้อ ต้องหลบ10 ล้อแล้วก็ speed รถให้ได้ ไม่งั้นก็จะมาติดกับ10 ล้ออยู่แถวนี้แหละเพราะ ตรงนี้จะเป็นตรงที่ขึ้นเขาจริงๆนะ เราต้อง speed รถให้ได้ แล้วก็หลบ10 ล้อ
โอ้
ไม่งั้นก็จะมาติดอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าเรา speed รถไม่ได้ ช่วงขึ้นเขาจริงๆ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลแล้วก็รถจะมาติดอยู่ช่วงนี้นะ ยาวเลยแหละ หลายกิโลตรงนี้ เพราะมันจะติด10 ล้อคานขึ้นเขา เขาทางมันจะโค้ง โค้งโค้ง
น้องวัว
โอ้น้องวัวมาเนาะห่วย
น้องวัวโคตรแท้
เป็นน้องวัวนะวะ
น้องวัว 100%
ซื้อไปกินได้ฮะ ซื้อน้องวัวนะเป็นยังวะ เนินนี้ช่วงระยะ มวกเหล็ อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เนินนี้ก็เป็นเนินสำคัญนะครับ ถ้าเรามาจากกรุงเทพต้องสปีดรถให้ได้เหมือนกันเพราะรถจะติดมาก ยิ่งถ้า ไอ้10 ล้อแล้วก็ หลบมันได้ยิ่งดีไอ้นั่นติดกับมันแน่ๆ10 ล้อเห็นไหม10 ล้อข้างหน้า
เขาเท่านั้นมันก็ต้องติดเลย
แต่ดีช่วงนี้มันช่วงเช้าๆรถยังไม่ติดเท่าไหร่ ก็พอไปได้เนินนี้นะ ปากช่อง ประตูสู่อีสานเลยปากช่อง ก็จะมีแคนใหญ่อยู่นะแคน เราไปหาแคน สู่อีสาน ติดปากช่อง ติดเขาใหญ่ มีพันธุ์การเกษตรมากมาย ผ่านตัวเมืองปากช่องมาแล้ว ทางหลวงหมายเลข2ถนนมิตรภาพ ก็จะมาตัดข้อมกับ ทางด่วน สายบางปะอินสีคิ้ว ข้างบนเนี่ยที่เห็นสูงๆข้างบน แต่ยังไม่ได้เปิดใช้นะ ยังไม่ได้เปิดใช้เคยมีการทดลองใช้แล้ว แต่ก็ระงับไปไม่รู้เป็น ยังไงจึงไม่เปิด ถ้าถนนข้างบนเนี่ยทางด่วนข้างบนเปิดใช้ก็ จากทางอีสานเข้ากรุงเทพคงสะดวกนะ ขึ้นที่สีคิ้วไปลงที่บางปะอิน ก็ต่อได้ทางด่วนบางปะอินเข้ากรุงเทพคงจะสะดวกมาก ในทางด่วนสร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่เปิดเคยทดลองใช้แล้วก็ถือว่าผ่าน ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวไปถ่ายตรงเนิน
โอ้ยเดี๋ยวแอบ
ถนนมิตรภาพก็จะพันกับทางด่วน ข้างบนนี้นะ
นั่งแล้วว่า ยากเริ่มบ้างที่ไหน
ซ้ายมือจะเป็นสวนท้าวสุรนารี
เดือนเดือนเดือน เขาอาจจะ
มีพันไม้เยอะแยะนะครับตรงนี้
นั่งเครื่องไปเอารถกับหมอ
เข้าไปนั่งพักก็
แล้วเรือแม่มานะพ่อลงมาน้ำเด้อเป็นว่า
เย็นสบายดี
ตอนนั้นมันคือที่หุ้มนั่นแหละเป็นว่ามันออกลมแหละ
เดี๋ยวจะขึ้นเนินนี้ เนินนี้สวย ถนนข้าง
ไอ้ที่แบบว่า
ลำตะคองครับซ้ายมือก็จะเป็นลำตะคอง
ได้คำแผนบ่เด้อได้
มันเรา
เอา
ว่า แล้วเขาก็ยังสั่ง
เฮาไปขายอันนั้นเนี่ย บ่มีรถไฟ
บ่มีเขาก็ยังอยากว่าซื้อ
อืม
ใช่ไหม นี่ไหนบ้างเราจะเห็นทางด่วนคดไปคดมา
คันเฮาขาย
นะ
ตอน
คันเฮาขายมา
ตอนแรกตอนนั้นแหละ
ลำตะคองใช่ไหม น้ำลำตะคอง
อันอยู่ที่ได้ดีนี่นะ
อืม
เขามาเรียนกันนั่งเล่นกันที่โขง
ไปห่อเออห่อ
ป่าได้ ค่ะแล้วก็แม่เขานั่ง
ทางด่ วน
เที่ยงนะ
เอาเพื่อนทอด
แม่
เอาเพื่อนทอดกระเทียม น้องเอ้ย อัน
35ค่ะกัน3คนน้อยไป
อัน ลูกว่าอัน
เป็นทาง ช่วงลำตะคองนะครับช่วงนี้ลำตะคอง
มัน
ทางก็จะ
อัน
คดไปคดมาแล้วก็ขึ้นลง
ทางจากประเทศไทย แม่
ก็เป็นช่วง
มันหลาย
ติดเขา
ทางมากพอดี
ลำตะคอง
มันก็เลย
ซ้ายมือ
เอาซักไว้โง่ๆกัน เพราะว่า
หรือเราจะทำ30 ก็ได้
ได้มัน แม่นะ
ตอนนี้เวลาก็ประมาณสัก
เอา
7 โมงมั้ง
วันนั้นเราทำ
7 โมงเช้า
30
รถก็ยังไม่แน่นเท่าไหร่
เป็น 30ซะ
ยังเช้าอยู่
คืออยู่บ้านแพง 30
โอเคครับถนนช่วงลำตะคองก็จะประมาณนี้โอเค
ได้แล้วเหรอ
สีคิ้วแล้ว มาถึงสีคิ้วก็จะ เท่ากับถึง ตัวเมืองโคราชแล้ว ถนนมิตรภาพ ตอนนี้เวลาก็7 โมงจะ8 โมงแล้วมั้งเนี่ย 7 โมงครึ่งเนาะ7 โมงครึ่ง สีคิ้ว เป็นทางจุด ทางแยกที่ จะไปสายบุรีรัมย์ สายเนี่ยถนนสาย24นี่แหละ แยกที่สีคิ้ว แล้วก็ทางด่วนก็จะขึ้นที่สีคิ้วที่จะไปบางปะอินเลย มาถึงโคราชแล้ว หยุดพักรถที่ปั๊มปตท.ทางออกโคราช ก่อนที่จะขึ้นขอนแก่น เหนื่อย4 ชั่วโมงแล้วมาจากกรุงเทพ เดินทางต่อนะครับจากมุกดาหาร จะไปนครพนม เราวิ่งมาทางบายพาสของมุกดาหาร เลี้ยวซ้าย ไปตามถนนหมายเลข212คือถนนชยางกูล ถนนชยางกูล ไปนครพนม ก็ประมาณ100 กิโลเมตร ครับแต่ว่าเส้นทางก็ จะสะดวกอยู่หรอกเพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นถนนสี่เลนกันหมดแล้ว จากมุกดาหารไปนครพนมครับ ใช้เวลาเดินทางก็น่าจะประมาณสัก บ้านแพงนครก็ชั่วโมง 20เลยเนาะ เอ๊นี่มันน่าจะเร็วกว่านั้นนะ อันนี้ก็กำลัง ออกจากตัว เมืองมุกดาหาร ถนนชยางกูล ถนนสี่เลนเนี่ยเส้นนี้มันเส้นเมียนนานแล้ว ทางสะดวก ไปข้างหน้าสีเขียวๆโน่น ก็จะเป็น ทางแยก เข้าสะพานข้ามแม่น้ำโขง แห่งที่สอง ก็คือ ที่จังหวัดมุกดาหาร สะพานข้ามแม่น้ำโขง ข้ามไปฝั่งโน้นก็จะเป็นเมือง สวรรณเขต แขวงเป็นแขวงสวรรณเขต นี่ครับก็จะเป็น ทางแยก เข้าสะพาน ตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นทางแยก เข้าสะพาน ข้ามแม่น้ำโขง ไปสปป.ลาวแขวงสวรรณเขต ครับ เราก็เดินทางต่อ ถนนหมายเลข212ไปนครพนม ก็จะผ่านธาตุพนมนะ เดินทางมาตามถนนชยางกูล จากมุกดาหาร ขณะนี้ก็เดินทางมาถึง อำเภอธาตุพนมแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นบ้านหัวดอนนะครับศูนย์ราชการของธาตุพนมก็จะมาอยู่ที่ บ้านหัวดอนนี่แหละส่วนมาก โรงพยาบาล สถานีตำรวจที่ว่าการอำเภอธาตุพนมก็อยู่ที่นี่กลาง มองไปธาตุพนม มาถึงธาตุพนมเราก็จะมองเห็นยอดพระธาตุพนม นะ สาธุ ขอให้เดินทาง โดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยสวัสดิภาพ ครับ ธาตุพนมเมื่อก่อนก็จะเข้าไปข้างในนะครับปกติเข้าข้างใน แต่ในนี้ถ้าจะไป นครพนมแล้วเขาจะไม่ให้เข้าเขาจะมี สร้าง บายพาสนะครับบายพาส นี่เป็นถนนบายพาส ของธาตุพนมนะครับ ธาตุพนม นครพนมก็ประมาณ50นะครับทางขวามือก็จะเป็น
แม่นบ่ บ่แม่น ยังบ่ฮอด
องค์พระบรมธาตุนะครับขวามือ
ขวามือ
ขณะนี้เราก็เดินทาง มาถึงตัว เมืองนครพนมนะฮะ แต่ว่าทับทอง บายพาสเลยนะครับบายพาสของตัวจังหวัดนครพนม ก็จะออกมาทางซ้าย
แล้วก็ไปถ่ายรูปอันนั้นเหรอสั
ไปแล้ว
ริมโขง
เมื่อละ เมื่อย เอาบายพาสนี่เลย โดยใช้ถนนหมายเลข240ก็จะอ้อมตัวเมือง ขึ้นไปทางเหนือ นี่เวลาเท่าไหร่ละ4 โมงเหรอ4:10 4:20เอาทีนี้จะพามาดูถนนตัดใหม่ ภายในเทศบาล เมืองนครพนมนะครับ ตัดจากสถานีขนส่ง จังหวัดนครพนม นะครับเป็นถนนสี่เลนนะครับ ไปสถานีนรข คือทางทิศเหนือของตัวเทศบาลนะครับนี่เป็นถนนตัดใหม่ สี่เลน ตัดในเมืองเลยครับถนนเส้นนี้ภายในตัวเมืองภายในตัวเทศบาลเมืองนครพนม บางคนก็อาจจะยังไม่รู้จัก ตัดในตัวเมืองเลยทีนี้ เป็นถนนสี่เลนนะครับ
เข้านครเนี่ย
ถนนเส้นนี้ก็
มาพอดี
จะทะลุออก
นอนนคร
ทาง
ตกอยู่มุกหน่อย
สถานีนรขนะครับก็ตรงนี้
เออ
มาจบสถานีนรข
เออ
สถานีนรข
ประมาณ
อาจจะเลี้ยวซ้าย ขึ้นไปทางเหนือ
เออ
ขึ้นไปทางเหนือ ก็ยังเป็นถนนสาย212นะครับถนนชยางกูล
มันจะนอนข้างหลังเลย
มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ จะไปที่อำเภอ
บอ
บ้านแพงนะครับระยะทางจาก
เพื่อนเดียวมา
นี่ไปอำเภอบ้านแพงก็ ประมาณ100 กิโลเต็มๆนะครับ 100 กิโลเมตรเต็มๆครับ
เอออ้วนเลย ลืมเบิดแหละ
ถนนชยางกูลจากนครพนมมาบ้านแพง ก็จะมีการก่อสร้าง เสร็จไปบ้างบางส่วนนะครับแต่ยังไม่เสร็จ สมบูรณ์ เหมือนจากนครมาท่าอุเทนนะ นครมาท่าอุเทนนั้นถือว่าเสร็จ สิ้นสมบูรณ์แล้วถนนสี่เลนจากนครมาบ้านแพง ก็จะมีบาง ช่วงที่เป็นรูปเป็นร่าง พอเห็นเป็นสี่เลนบ้าง นะครับ อันนี้สะพานก็กำลังก่อสร้างอยู่
โอ้
ช่วงที่เป็นส่วนสำคัญจุดสำคัญที่สุดของถนน มาบ้านแพงก็คือสะพาน ข้ามแม่น้ำสงครามตรงนี้นะครับ
ใส่บุรีบ้านตาล
แม่น้ำสงคราม อันนี้แม่น้ำสงครามนะครับ สะพานต้อง สร้างใหม่ทั้งหมด ตอนนี้ยก สองข้างแล้ว เหลือตรงกลางนะตรงกลางยังใช้สะพานเก่าอยู่ <coughs> นะครับตรงนี้คงต้องใช้ เวลาในการ ดำเนินการก่อสร้าง นานกว่า ทุกจุดทุกสะพานเพราะเป็นสะพานที่ใหญ่แล้วก็ยาวกว้างกว้างยาว สะพานข้ามแม่น้ำสงครามตัวเป็นแม่น้ำที่ สายรองที่ ใหญ่นะครับ สายรองของแม่น้ำโขงที่ใหญ่กว้างใหญ่ ก็มีความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะ ถนนสาย นครมาบ้านแพง ขณะนี้เป็นช่วงของ บ้านชัยบุรีนะครับบ้านชัยบุรี ก็มีความก้าวหน้ากัน พอสมควรครับ ในที่สุดก็ เดินทางกลับมาถึง บ้านแพงนะซุ้มประตูบ้านแพงตัวนี้ เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ประมาณ 18 นาฬิกา ออกตี 4:30 มาถึง 18 เท่าไหร่ล่ะ เกือบ 14 <laughs> เกือบ 14 ชั่วโมง ก็ประมาณพัน การเดินทางครั้งนี้ประมาณ 1,800 กิโลเมตร 1,800 กิโลเมตร เข้าบ้านแพงแล้ววันนี้ เข้าถึงบ้านแน่นอนแล้ว ถึงบ้านแน่นอนคือบ้านแน่นอนแล้ว ถึงแล้วบาทนี่ ถึงคักแล้วบาทนี่ ถึงคักแล้วถึงคักแล้ว18 นาฬิกาจริงๆเว้ย
บอกแล้ว
6 โมงจังฮอดวันนี้อ้าว
เดี๋ยว เล่นมาอย่างไร
ไป
เอ้ยมาหาร้าน
หาลาน พ่อบ่
โอเคโอเคพอละ
ร้านเป็นรถได้หนิร้านเป็นอะไรวะ
นั่นน่ะ